สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาออกกำลังกายสำหรับ shoulder แล้วก็ scapula หรือหัวไหล่แล้วก็สะบักของเรานะคะ วันนี้มี ห้า ท่าง่ายๆนะคะ เริ่มจากอุปกรณ์ภายในบ้านที่หากันได้ง่ายๆนะ ท่าแรกคือคุกเข่านะคะ วางบนผ้าขนหนูหรือเสื่อมหรือแมทโยคะที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ผ้าคีริวผ้าขนหนูสองผืน วางให้ห่างระดับประมาณช่วงหัวไหล่ จากนั้นเอามือไปแปะวาง ขึ้นมาคุกเข่าในท่าตั้งคลาน เข่าสองข้างอยู่ในระดับ ใต้ข้อสะโพกพอดี ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่ เกร็งท้อง ดูดสะดือหลัง เป็นนิวทรัล ศีรษะพุ่งตรงไปด้านหน้า จากนั้นหายใจเข้า หายใจออกเราจะขยับจากแขนทางด้านขวา สไลด์บ่าไปด้านหน้าผ้า แล้วบิดอกไปทางด้านซ้าย มองไปด้านหน้าตรงๆ หายใจเข้า ดึงกลับมาใช้กล้ามเนื้อใต้รักแร้ ดึงผ้ากลับมาอยู่ในแนวเดิม หายใจออกไป สอง ยืดแล้วบิด ไปทางด้านซ้าย ยืดตัวยาวๆ เอื้อมแขนไปยาวๆ เหมือนมีคนมาดึงมือไป กลับมาหายใจเข้า ไป สาม ไปขาขวา ยืดยาว กลับมาหายใจเข้า เราจะทำข้างละแปดทีนะคะ เดี๋ยวทีนี้จะสลับ ไปอีกฝั่งหนึ่งให้ดูกันว่ามันจะขยับยังไงเนาะ กลับมาหายใจเข้า หายใจออกไปซ้ายฟิกสะโพกให้นิ่ง กลับมา เดี๋ยวลองเปลี่ยนข้างนะคะ ให้ดูว่าสะบักมันเคลื่อนยังไงอ่ะเหยียดแขนซ้ายค่ะ reach แขนซ้ายออกไปยาวๆ บิดทวิตอกเอื้อม เหมือนสะบักเราโดนดึงตามมือไปยาวๆ สายตาหันมองไปอีกฝั่งนึง ใช่แล้วดึงกลับมา ใช้กล้ามเนื้อตักแร้ตรงนี้ค่ะ ดึงหนีบกลับมาที่เดิมไป ขออีกสองที ยืด ดีมาก กลับมาหายใจเข้าดึงหนีบกลับมาสะโพกนิ่งนะคะ ตัวยาวไว้ตลอดไปอีกสองยืด กลับ ดูดท้องดึงสะดือกลับมาช่วยกันด้วย สุดท้ายหนึ่งบิด แล้วดึงกลับมาหนีบแล้วแลกลับมายืดตัวตรงสำหรับท่า นี้นะคะจะช่วยให้ยืดสะบักตรงใต้รักแร้แล้วกล้ามเนื้อใต้รักแร้ทำงานเวลาเราดึงกลับมา ทำให้สะบักเราเคลื่อน smooth มากขึ้น สำหรับข้างขวาทำแปดทีข้างซ้ายทำแปดทีทำ ทั้งหมดสิบหกทีนะคะง่ายๆแบบนี้ลองทำกันดูนะคะท่าที่สองนะคะก็จะเริ่มท่าเริ่มต้นเหมือนท่าแรกแต่ทีนี้เราจะวางมือ ไว้ที่หลังมือไม่ได้วางฝ่ามือเหมือนเดิมชี้นิ้วออกไปทางด้านข้างหายใจเข้ายืดตัวยาวๆหายใจออกขาสอด มือขวาลอดมือซ้ายบิดอกตามมองตามมือตัวเองไปยืดแขนยาวไว้ กลับมาหายใจเข้าบิดกลับมาลำตัวตรง หายใจออกขวาดันสอดค่ะ หายใจออกนะคะบิดลำตัวแต่สะโพกยังนิ่งอยู่ให้ลำตัวกระดูกสันหลังส่วนบนบิดตามไปกลับมาหายใจเข้า หายใจออกสามหายใจออกยืดตัวยาวแล้วปิดเฉพาะลำตัวส่วนบน เอื้อมแขนไปยาวๆเหมือนดึงสะบักทางด้านขวาตามมือไปให้สะบักทางด้านในเปิดออกดึงกลับมาหายใจเข้าไปขออีกสามทีค่ะ ยืด ดึงกลับมาหายใจเข้า อีกสอง กลับ คอยาวไว้สุดท้ายหนึ่ง ยืดออกไปยาวๆดึงกลับมาทีนี้เปลี่ยนข้างเอามือขวาวางลงเปลี่ยนผ้าไปไว้ใต้มือซ้าย ให้ดูการขยับของสะบักนะคะเราจะเปิดบริเวณใต้สะบักตรงนี้หายใจเข้าหายใจออกสอดมือลงไปใต้แล้วเอื้อมแขนออกไปค่ะเห็นไหมคะว่าสะบักกำลังเปิดออก ใช้วิธีนี้เพื่อยืดสะบักข้างด้านในนะคะกลับมาหายใจเข้าขออีกสามที ไปสองสะโพกนิ่งยืดไปกลับ ไปสาม ปิดอกศีรษะสายตามองตามมือไปกลับมาหายใจเข้าอีกสองที สองทวิตอกให้รู้สึกเหมือนอกเราหมุนไปทางด้านขวากลับ สุดท้าย กลับมาหายใจเข้าที่เดิมค่ะ โอเคสำหรับท่านี้ก็ยังใช้อุปกรณ์เหมือนเดิมก็คือผ้านะคะ เราจะรู้สึกว่ากระดูกสันหลังช่วงบริเวณอกแล้วก็สะบักมีการ move มากขึ้นนะคะโอเคค่ะสำหรับท่าที่สามนะคะจะเป็นการขยับสะบักเหมือนเดิมแต่เราจะเปลี่ยนมาเป็นนอนคว่ำทีนี้จะได้การเปิดกระดูกสันหลังส่วนบนช่วยด้วย อ่ะการขยับของสะบักจะเป็นการดึงลงมาด้านล่างถ้าพร้อมแล้วนะคะ โอเคหายใจเข้าดึงลงพร้อมกับหนีบสะบักลงมาเปิดอกขึ้นสายตามองเฉียงลงไปนิดนึงหยุดหายใจออกผลักดันบ่าออกไป ถ้าท่านี้นะคะทำบริเวณพื้นบ้านเราก็จะได้ถูบ้านไปด้วย ประโยชน์สองต่อเลย ดึงไหล่หนีบสะบัก ผลักออกเหยียดแขนยาวยืดตัวยาวแขนเอื้อมสุด ดึงลงเปิดหัวไหล่ แอนอกขึ้นหนีบสะบักลงใช่ค่ะ กล้ามเนื้อที่ทำงานด้วยกันนะคะคือดึงไหล่ลงก่อนหนีบสะบักลงหนีบเข้าหากันสามอย่างนี้ทำด้วยกันพร้อมๆไปเปิดออกเอื้อมออกมาให้ยาว ขออีกสองทีดึงไหล่หนีบสะบักลงมายืด ไปผลักหายใจออก สุดท้ายหายใจเข้าดึงเปิดอกคอยาวหนีบสะบักค่ะหนีบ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 แล้วผลักออกหายใจออก ค่ะ เวลาทำท่านี้นะคะส่วนที่ต้องระวังคือหลังล่างเราจะไม่เปิดอกขึ้นมาสูงจนหลังล่างเราแอนมากเกินไปไม่งั้นเราจะรู้สึกปวดหรือไม่สบายบริเวณหลังล่างเราไม่เอาเราแค่ส่วนบนกับสะบักเท่านั้นที่ขยับค่ะสำหรับท่าที่สี่นะคะเราจะเปลี่ยนมาเป็น position คือนอนหงายชันเข่านอนหลังล่างให้มี curve นิดนึงกางแขนออกเป็นรูปตัว E E นะคะดูนะคะ E ตั้งศอกให้ตรงกับหัวไหล่ จากนั้นเราจะวางผ้าไว้ที่หลังมือแต่ผ้านะคะควรจะมีลักษณะที่หนาขึ้นมาหน่อยเราจะไม่กางออกให้หมดแต่ว่าพับขึ้นมาสัก สองสาม ชั้นให้ไปวางบริเวณหลังมือนะคะโอเคสายตานะคะมองเฉียงลงมาที่เข่าตัวเองนิดนึงทำให้หลังคอยาวๆรู้สึกตึงบริเวณหลังคอนิดนึงจากนั้นหมุนหัวไหล่ออกเปิดออกในท่านี้ ให้เปิดออกด้านข้างแบบนี้ นะคะใครที่รู้สึกว่าเวลานั่งทำงานนานๆแล้วไหล่งุ้มอ่ะควรจะเริ่มเปิดจากท่านี้ก่อนอ่ะเราจะเริ่มท่าแรกคือเราจะ move จาก แขนค่ะยกขึ้นมาตั้งชี้ขึ้นบนเพดานศอกยังกดวางอยู่ที่พื้นเหมือนเดิมยกขึ้นมาก่อน สองข้างแบบนี้ อ่ะแล้วกดลงคว่ำ หมุนพยายามกดศอกไว้นะอย่าปล่อยให้ศอกมันหมุนตามมือมาเปิดขึ้นไปแปะไว้ที่ผ้าเหมือนเดิม อ่ะ กลับมาหายใจเข้า หายใจออกเปิดไปแตะที่ผ้าสองไปค่ะทำอีกหกที่เข้า แล้วออกเปิด หายใจเข้า หายใจออก กลับมาหายใจเข้า หรือใครที่อยู่บ้านก็ตั้งศอกแบบนี้เปิดที่ผนัง แล้วออก หลังคอยาวนะคะท้ายทอยสะบัก หลังล่างหรือสะโพกติดเตียงเอ่อติดเพดานไว้ กลับอีกทีสุดท้าย หายใจเข้า สูดลมหายใจลึกๆสายตาระวังอย่ามองขึ้นบนเพดานไม่งั้นเราจะรู้สึกว่าเราแหงนคอนิดนึงกล้ามเนื้อคอเราต้องทำงานอยู่ทีนี้อ่าท่าต่อไปกดหลังมือลงที่ผ้าเลยค่ะ กดลงให้แนบไปนะคะทีนี้ศอกนะคะกับหัวไหล่ข้อมืออยู่ในแนวเดียวกันหายใจเข้าหายใจออกดันผ้าขึ้นไปบนศีรษะยืดขึ้นไปยาวๆหนึ่งระวังอย่ายกไหล่ ยังกดบ่าลงอยู่ดึงกลับมาหายใจเข้า หายใจออกดันออกไปเก็บซี่โครงหน่อยหายใจออกยาวๆยืดตัวยาวไว้ตลอดเวลาดึงกลับมาหายใจเข้า หายใจออกสาม พยายามนะคะหนีบสะบักกดไหล่ ข้อศอกข้อมือให้ติดเตียงไว้ตลอดเวลาไป สี่ ดีค่ะกลับมาหายใจเข้า ไป ขออีกสองยืดไปกดไหล่ไว้กดไหล่ไว้หลังคอยาวๆกลับมา สุดท้ายค่ะ ยืดตัวยาว แล้วดึงกลับมาหายใจเข้า โอเค เรียบร้อยสำหรับท่านี้นะคะเราจะ ขยับ scapula หรือกระดูกสะบักเหมือนเดิมเพราะว่ามันต่อกับหัวไหล่ถ้าเราถ้ากระดูกสะบักเราติดมันจะทำให้กระดูกหัวไหล่เราติดด้วยโอเคค่ะสำหรับมาถึงท่าสุดท้ายของเรานะคะเราก็จะมาขยับสะบักเหมือนเดิมแล้วก็ move จากหัวไหล่เหมือนเดิมแต่ทีนี้เราจะเพิ่มคือเราจะเน้นไปที่การหายใจให้ บริเวณซี่โครงที่ติดกับกระดูกสะบักมีการช่วยเหลือกันในการยืดกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่อยู่ข้างในนะคะเดี๋ยวลองลองสังเกตดีๆนะ หายใจเข้าเราจะ move ธรรมดาก่อนเหมือนเหมือนท่า mermaid ธรรมดาที่เราทำปกตินะหายใจเข้ายืดตัวตรงๆหายใจออกค่ะเปิดมือขวาโค้งไปทางด้านซ้าย ดันมือซ้ายออกหนีบ เข้าไปหากันยืดเปิดซี่โครงทางด้านขวาออกยาวๆดึงกลับมาหายใจเข้าตัวสูงนั่นแหละ หายใจออกบิดหนีบเข้ามาสอง ยืดโค้งไปเยอะๆค่ะยืดออกไปเปิดสะบักเปิดซี่โครงออกดึงกลับมา ไปสาม ยืดตัวสูงไว้แล้วโค้งไปเหมือนเรากำลังวาดสายรุ้งอยู่บนศีรษะหนีบเอวซ้ายเข้ามาหากันเยอะๆกลับมาขออีกสองที movement นะคะเราเลื่อนมาจากไปสองหายใจออก move มาจากตรงนี้เลื่อนขึ้นมาค่อยๆม้วนขึ้นมาตามศีรษะ โค้งไปทางด้านซ้ายกลับ สุดท้ายบริเวณที่จะโดนยืดคือกล้ามเนื้อด้านข้าง กล้ามเนื้อระหว่างซี่โครงกล้ามเนื้อใต้สะบักดึงไหล่คอยาว กลับมาหายใจเข้าเราจะ reverse กลับไปด้านขวามือแปะที่ผ้า โค้งมือซ้ายตามมางอศอกขวาหนีบเข้าหาเอวทางด้านขวายืดไว้ดึงไหล่ขวาลงนิดนึงใช่ จากนั้นค่ะเราจะบิดอก ลงเอามือซ้ายไปแปะไว้ที่เข่า อ่ะ ดึงไหล่ลงหน้ามองลงที่มือทั้งสองข้างสังเกตที่สะบักนะคะเราจะหายใจเข้า ให้รู้สึกว่าตรงนี้มันบานออกขยายออกกว้างๆหายใจออกเก็บลงไปนี่ หายใจเข้าเราบานซี่โครงเปิดสะบักออกกว้างๆให้กล้ามเนื้อบริเวณนี้โดนยืด หายใจออกเก็บลง ขออีกสามทีหายใจเข้า ดึงไหล่ลง มือซ้ายยังคงดึงที่เข่านิดนึง มือขวาผลักไว้ ดึงกลับมา ไปสองหายใจเข้าสังเกตนะคะว่าสะบักเราจะโดนเปิดออกซี่โครงเราจะบานออกกล้ามเนื้อบริเวณใต้สะบักตรงนี้จะโดนยืดสำหรับใครที่รู้สึกว่าปวดเมื่อยบริเวณสะบักแต่กดไม่โดนสักทีรู้สึกว่ามันอยู่ใต้ลึกๆเราสามารถทำท่านี้ได้เพราะสะบักเราจะเปิดออกกว้างมากสุดท้ายหายใจเข้า หายใจออก กลับมาช้าๆวาดแขนซ้ายกลับขึ้นนะคะ วาดกลับมานั่งตัวตรงโอเค เป็นยังไงบ้างคะห้าท่าง่ายๆสามารถทำที่บ้านได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากมายเลยแต่รู้สึกว่าเออบริเวณนี้เบาลงมากเอาไว้ทำหลังจากที่เราทำงาน work from home กันนะคะจะช่วยให้รีแลกซ์หัวไหล่ได้มากขึ้นขอบคุณค่ะ